สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันกันนะคะ กฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน เป็นกฎทางกายภาพสามข้อที่เป็นรากฐานของกลศาสตร์ดั้งเดิม ใช้สำหรับการอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุกับแรงที่กระทำต่อวัตถุนั้น และการเคลื่อนที่เนื่องจากแรงเหล่านั้น กฎข้อที่หนึ่ง กฎของความเฉื่อย กฎของความเฉื่อยคือวัตถุที่หยุดนิ่งจะพยายามหยุดนิ่งอยู่กับที่ตราบใดที่ไม่มีแรงภายนอกมากระทำ ส่วนวัตถุที่เคลื่อนที่จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยความเร็วคงที่ตราบใดที่ไม่มีแรงภายนอกมากระทำเช่นกัน กฎข้อที่สอง กฎของแรง กฎของแรงคือความเร่งของวัตถุจะแปรผันตามแรงที่กระทำต่อวัตถุ แต่จะแปรผกผันกับมวลของวัตถุ ถ้าเราผลักวัตถุให้แรงขึ้น ความเร่งของวัตถุก็จะมากขึ้นตามไปด้วย กฎข้อที่สาม กฎของแรงปฏิกิริยา กฎของแรงปฏิกิริยาคือ แรงที่วัตถุที่หนึ่งกระทำต่อวัตถุที่สองย่อมเท่ากับแรงวัตถุที่สองกระทำต่อวัตถุที่หนึ่ง แต่ทิศทางจะตรงข้ามกัน นิวตันอธิบายว่าขณะที่ดวงอาทิตย์มีแรงกระทำต่อดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ก็มีแรงกระทำต่อดวงอาทิตย์ในปริมาณเท่ากัน แต่มีทิศทางตรงข้าม และนั่นคือแรงดึงดูดร่วม